กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้กระผมคนบ่มีเวียกครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาย่างเล่นที่ตลาดนัดสวนจตุจักรครับ สิเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนทางเข้าครับผม โอ้ คนกะหลายพอสมควรครับ มีทั้งคนไทย มีทั้งคนต่างชาติ โซนนี้ก็สิเป็นโซนเสื้อผ้าครับ รองเท้า เครื่องประดับ อันนี้ก็เป็นโซนกระเป๋าครับผม โซนกระเป๋า โซนเสื้อผ้า ฝั่งพี้มีฮอดไม้แกะสลักครับ โอ้ ฝรั่งฝรั่งหยังกะหลาย จีนญี่ปุ่นมีเบิดนะครับ มีซุชาติ อันนี้หมวกครับผม ร้านหมวก ร้านเคสมือถือครับผม นี่ครับ อันนี้กะเพิ่นกะปิดตั้งแต่ช่วงสงกรานต์พู้นล่ะครับ ตอนนี้กะยังคงไว้อยู่ ยามมื้อคืนผมคิดว่าเพิ่นน่าสิติดไฟเนาะ ยามมื้อคืนก็สิเห็นฮุ่งมับๆ พุ้นเด้อ อันนี้เฮาก็ย่างยูเทิร์นกลับมาแล้วครับ เฮาก็สิเริ่มเห็นน้ำ เห็นร้านน้ำ เห็นร้านของที่ระลึก เห็นร้านอิหยังหลายๆ มากมายก่ายกองครับ นี่ครับ โฮมอโรมาครับ เครื่องปั้นดินเผา เครื่องหยังก็มา อันนี้ผมแค่ย่างรอบนอกซื่อๆ นะครับ พ่อแม่พี่น้อง คนยังเยอะเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็สิมีซอยแบบนี้ครับ เป็นแยกต่างๆ ครับ ให้เฮาย่างเข้าไปได้ นี่ครับ โอ้ ย่างจนวินพู้นล่ะครับ สุดท้ายแล้วผมก็สิมาลงเอยอยู่ห้างนี่ครับ เข้าห้างเย็นๆ จักหน่อย นอกจากบรรยากาศยามเว็นแล้ว เฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนพร้อมครับ โอ้ รู้สึกว่ายามคืนคนกะสิเบาบางลงจักหน่อยครับ เขาเจ้าพากันมาย่างแต่หว่างเว็นแล้ว สุดท้ายเฮาก็วนมาที่ทางเข้าตอนแรกครับ สำหรับคลิปนี้คือสิมีส่ำนี้แล้วเนาะครับ ก็เป็นการย่างเลาะย่างอ้อมตลาดนัดสวนจตุจักรเนาะ อันที่จริงแล้วมันมีหลายกว่านี้ครับ มันใหญ่กว่านี้ครับ แต่ว่าผมบ่ได้ย่างเข้าไปข้างในครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ